หัวหน้างานจ่ายเงินโบนัสเกินกว่าที่นายจ้างกำหนดได้หรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย เมื่อลูกจ้างระดับหัวหน้างาน อนุมัติจ่ายเงินโบนัสให้กับพนักงานทั้งบริษัท รวมทั้งตัวเองเกินกว่าที่นายจ้างกำหนดไว้ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากนายจ้าง เมื่อนายจ้างได้รับทราบเรื่องราวดังกล่าว นายจ้างจึงดำเนินคดีแก่ลูกจ้าง ในข้อหายักยอกทรัพย์และเลิกจ้างลูกจ้างทันที จากการที่ลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่กระทำผิดอาญาโดยเจตนาต่อนายจ้าง ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง การกระทำของลูกจ้างเป็นการกระทำที่ทุจริตต่อหน้าที่ นายจ้างจึงสามารถเลิกจ้างได้ทันที หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย